ย้ายเท้าเหรอ
พาว
เนาะ เนาะ พอค่ะ
พาว มึงอยากปะลูก
ไม่
นะ ขอไอ้นั้นมึง นะมึงได้บ่อบาดาลขอบ่อบาดาล
บ่อบาดาลตรงไหนวะ
ได้ยินป่ะ
อ๋อได้เลยของชื่อของใคร
ได้ ถ้าขอไม่ได้ขอรายเดือนอ่ะ
พาว เนาะ
ถามอีกแกถามอีกแก
หนูไม่ดิ้นล่ะ
เที่ยวไหน
หืม หืม
ไม่รู้ว่ามันยังห้องมันไม่อยู่ฝั่งไหน
อ้าวอีหวง ตายห่าแล้ว โอ้ยก็บันทึกขาโดอยู่ คว่ำเนาะ มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยอุตส่าห์อัดวิดีโอน้องพาวเยี่ยวอีกแล้วลูก บอกก็เปียกไม่เยี่ยวหีหรือว่าดีจังเลยเนี่ย บัดทีนี้ บันทึกไปในกล้องแล้วมั้ง พูดลืมเนี่ย บันทึกแม่หนูล้างจานนี่
เดี๋ยวก็จะยกลงมาเลยว่าตะกร้าฟอง
ปิดกัน